สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องราคา XRP กันนะครับ ไม่อยากพูดก็ต้องพูดนะครับ ตอนนี้ร่วงลงไปเท่าไหร่หนึ่งเหลือ หนึ่งจุดเก้า เหรียญหน่อยๆแล้วนะครับ หนึ่งจุดเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง XRP ก็ หกสิบห้า หกสิบสี่ บาทกันแล้วนะครับ เรื่องราคาตอนนี้คงจะต้องมาดูว่า พื้นฐานคือแต่ละคนเข้าซื้อเหรียญ XRP กันตอนต้นทุนราคาเท่าไหร่นะครับเพราะบางคนก็ซื้อถูกบางคนก็ซื้อแพง แต่ผมบอกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อก่อนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะบวกกันอยู่นะครับ ก็คงอาจจะรู้สึกวิววิวที่กำไรมันหดลงไปเรื่อยๆนะครับ ในเวลาไม่กี่วันเนี่ยกำไรหายกันไปแล้วเนี่ยก็ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะหายต่อหน้าต่อตา แต่สำหรับคนที่ซื้อที่ราคา เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทเนี่ยก็อาจจะเป็นลมกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้ราคามันลดลงไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้ว สำหรับผมเองผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คือเท่าที่ฟังมาแล้วก็จากที่ความรู้สึกตัวเองยังคิดว่าภายในเดือนเมษายนเนี่ยก็ต้องมีการกลับตัวแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ผมมีตั้งซื้อ XRP ไว้เพิ่มเติมนะครับ ก็รู้ว่ามันลงไปแต่ว่ารอซื้อที่โลก่อนหน้านี้ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญตอนหนึ่ง XRP นะครับ ตอนนี้ก็เลยยังซื้อไม่ได้อยู่ ก็ไม่ไม่ได้อยากให้มันลงไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ถ้าเกิดว่า Bitcoin มันยังลงไปต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีลุ้นที่จะลงไป หนึ่งจุดเจ็ด หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าลงไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยผมว่ามันหนักมากๆนะ ไม่รู้ราคา Bitcoin จะเป็นที่เท่าไหร่เหมือนกัน วันนี้เองก็ทดสอบจิตใจกันอีกครั้งนะครับ ว่าเนี่ยจะลงไป หนึ่งจุดเจ็ด หรือต่ำกว่านั้นหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าทางมันไม่ค่อยจะดีนะครับ ราคาก็ลงตาม Bitcoin เนี่ยแหละ ก็ลุ้นว่า Bitcoin จะลงไปต่ำอย่าง หกหมื่นเก้าพัน เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin หรือเปล่านะครับ ที่เขาว่าว่ากันเนี่ย ถ้าเกิดว่าหลุดจาก หกหมื่นเก้าพัน เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin ลงไปนี่ก็น่าจะไม่เห็นก้นเหวนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าก้นเหวมันอยู่ที่เท่าไหร่เหมือนกันนะ แต่ผมสนใจว่าเวลาราคาเหรียญมันฟื้น ตอนที่มันฟื้นกลับมาซะมากกว่านะครับ ว่าเงินเนี่ยมันจะไหลเข้าไปเหรียญไหน จะเป็นไปได้ไหมนะครับ ที่เงินที่มันจะไหลกลับมาเนี่ยจะมาเข้าที่ XRP มากกว่าเหรียญอื่นๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคา XRP ในรอบ สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีกว่าเหรียญอื่นๆตามนี้เลยนะครับ คือถ้าเราเทียบกับไม่ว่าจะเป็น Ethereum Bitcoin หรือว่า เอ ดี เอ เนี่ย ใน สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคา XRP ลดลงไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยกว่า Ethereum แล้วก็ Bitcoin แล้วก็ เอ ดี เอ แล้วก็จริงๆก็เทียบกับเหรียญหลายๆตัวนะครับ เรียกว่าราคากดไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทั้งวาฬแล้วก็ Holders เนี่ยไม่ไม่ขายทิ้ง ที่ดูหนักกว่าเพื่อนก็ตัว Ethereum เนี่ยที่ขึ้นไปสุดแล้วก็ลงมาให้เจ็บที่ตอนนี้ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง หนึ่ง Ethereum แล้วนะครับ ซึ่งก็ลงหนักมากจริงๆนะครับ คือผมบอกแล้วนะว่าในพอร์ตผมไม่มีทั้ง Bitcoin ไม่มีทั้ง Ethereum แล้วก็ไม่มี เอ ดี เอ นะครับ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ชอบ Ethereum อยู่แล้ว แล้วก็ Bitcoin ก็ไม่ได้คิดว่าจะถือนะครับ ขายทิ้งไปนานมากๆแล้วนะ ตัว เอ ดี เอ ตัว Ethereum Bitcoin เนี่ยขายไปเป็นปีแล้วนะครับ ส่วนตัวผมแล้วยังมองว่า ภายในเดือนหน้านี้ตลาดน่าจะกลับตัวขึ้นมาได้นะครับ เท่าเท่าที่ฟังมานะครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้นเองส่วนตัวนะครับ ก็ไม่ใช่ที่คำแนะนำในการลงทุนใดๆนะครับ อย่าเชื่อผมมาก เพราะว่าเนี่ยถ้าใครเชื่อผมก็อาจจะเสียเงินได้นะครับ ปัญหาคือช่วงนี้ตอนนี้ราคามันลงเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าก้นเหวมันอยู่ที่เท่าไหร่อย่างที่บอกไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ขายไปก่อนหน้านี้คนที่ไม่มั่นใจในราคาแล้วก็ขายไปก่อนหน้านี้อาจจะถือว่าโชคดีครับที่สามารถที่จะมาช้อนซื้อที่ราคาต่ำกว่าได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงไปอีกเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะ XRP เนี่ยผมเองก็เลยตั้งซื้อไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็ยังยังยังซื้อไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ขายออก ผมไม่ได้ขายออกเลยนะครับ ก็มีแต่ตั้งซื้อไว้เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ขายไปก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าโชคดีนั่นแหละ ก็อาจจะได้ซื้อได้ช้อนซื้อของที่ถูก ก็จริงๆอย่างที่บอกไปนะครับ ข่าวดีที่ออกมามันมีเยอะนะครับ แต่ว่าราคาคริปโตตลาดคริปโตเองมันแดงเหมือนกับตลาดหุ้นเลยนะครับ จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยก็มาจากความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจที่มันมีปัจจัยจากหลายปัจจัยนะครับ ที่ไม่ดีต่อตลาดคริปโต เช่นแนวโน้มสงครามหรือว่าเศรษฐกิจของอเมริกาโดยรวมเองเนี่ยรวมถึงนโยบายทรัมป์นะครับ นโยบายขึ้นภาษีอะไรต่างๆ ภาษีนำเข้านะครับ แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่ล่าสุดเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นอเมริกานะครับ โดยเฉพาะสายเทคเนี่ย เมื่อคืนร่วงกันระนาวร่วงกันหนักนะครับ เมื่อคืนในตลาดหุ้นอเมริกา ร่วงไปแบบเนี้ย ตลาดหุ้นไทยเปิดมาก็คงตามกันนะครับ ขนาดเมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ร่วงไปหนักนะครับ ร่วงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดแล้วนะครับ ไม่รู้จะไม่มีอะไรให้ร่วงอีกแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ต้องมาดูเปิดตลาดกันนะครับ เมื่อวานปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกว่า ถูกทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ถูกทั้งตลาดคริปโตเลยนะครับ คิดว่าแนวโน้มแบบนี้เองอ่ะทรัมป์เองเขาคงอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสียชื่อเขาหมด คราวที่แล้วเนี่ยที่ผมพูดถึงข่าวดีไปคือทาง โอ ซี ซี นะครับ สำนักงานผู้ควบคุมเงินตราของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ประกาศให้ธนาคารในอเมริกาสามารถที่จะเป็นผู้ตรวจสอบบนเครือข่ายสาธารณะเป็น validator นะครับ อันนี้เป็น validator ได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บรักษาสกุลเงินดิจิทัลสำหรับลูกค้านะครับ อันนี้ก็คือเป็น custody เช่น custody ที่เก็บพวกเหรียญคริปโตต่างๆนะครับ เก็บ XRP ให้ลูกค้าได้ รวมถึงสามารถที่จะถือ stablecoin ได้แล้วด้วยนะครับ ซึ่ง Ripple เองก็มี stablecoin RLUSD ให้กับธนาคารสามารถที่จะเก็บได้ สรุปคือข่าวดีก็คืออเมริกาเนี่ยเขาอนุญาตเขาเปิดค่อนข้างที่จะเยอะนะให้ทางธนาคารเข้ามามีส่วนร่วมในการซื้อขายถือเหรียญคริปโตให้กับลูกค้าของธนาคารนะครับ ซึ่งจริงมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าทำให้คนธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเหรียญคริปโตซื้อถือเก็บนะครับ โดยมีธนาคารเป็นผู้เก็บให้เป็น custody ให้ได้นะครับ คราวนี้ผมก็เลยอยากจะมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของ Ripple Custody นะครับ หรือว่าบริการ Custody ของทาง Ripple เนี่ยคืออะไร แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อ Ripple XRP เนี่ยจะมีส่วนร่วมยังไงบ้างนะครับ ตัว Ripple Custody ก็คือบริการที่ Ripple เนี่ยให้กับลูกค้านะครับ อย่างกลุ่มธนาคารหรือองค์กรทางการเงินเนี่ยที่ต้องการให้บริการอย่างการซื้อขายคริปโต การเก็บเหรียญคริปโตให้กับลูกค้าของธนาคารหรือองค์กรทางการเงินเองครับ ยังรวมถึงเรื่องของการ tokenize หรือว่าเปลี่ยนสินทรัพย์หรือว่าเชื่อมโยงสินทรัพย์เนี่ยกับเหรียญโทเค็นนะครับ ซึ่งจะช่วยในการแสดงกรรมสิทธิ์แล้วก็ช่วยการจัดการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์นั้นๆให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับทำได้ ยี่สิบสี่ เจ็ด คือทำได้ตลอดเวลา คราวนี้ Ripple Custody เนี่ยเข้ามาช่วยธนาคารยังไงนะครับ เพื่อให้ธนาคารเนี่ยสามารถจะให้บริการกับลูกค้าของธนาคารเองได้ก็ตามนี้เลยนะครับ คือทาง Ripple เนี่ยจะให้บริการ Custody Platform ที่เป็นลักษณะเหมือนตู้เซฟดิจิตอลครับทำหน้าที่เก็บรักษาสินทรัพย์อย่างเช่นเหรียญคริปโตหรือว่าสินทรัพย์ที่ Tokenize เป็นต้นนะครับ ให้อยู่ในตู้เซฟดิจิตอลหรือว่า Digital Vault เป็นตู้เซฟที่จะดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลของทั้งธนาคารเองแล้วก็ของลูกค้าธนาคารด้วย ตู้เซฟดิจิทัลนี้จะถูกดูแลแล้วก็ปกป้องด้วยระบบความปลอดภัยสูงสุดระดับ Bank Grade นะครับหรือว่ามาตรฐานของธนาคาร โดยสินทรัพย์ดิจิทัลนี้ที่จะถูกเก็บไว้แล้วก็เข้าถึงได้ผ่านทางชั้นโครงสร้างที่ปลอดภัย ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนประตูนะครับ ทางเข้าออกเพียงทางเดียวหรือว่าจุดเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าคุณจะสามารถเลือกว่าใครจะสามารถที่จะทำอะไรกับสินทรัพย์ต่างๆ เหล่านั้นได้ โดยมี เอ พี ไอ หรือว่าตัว Application Programming Interface นะครับ เป็นตัวเชื่อมโยง เป็นตัวกลางเชื่อมโยง Ripple Custody กับทาง Bank Management System หรือว่าระบบจัดการของธนาคารได้แบบง่ายๆ ซึ่งจะทำให้การโอนเหรียญคริปโต การทำบัญชี แล้วก็การ Custody ของธนาคารเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ตรงไปตรงมาโดยไม่ประนีประนอมเรื่องความปลอดภัย การควบคุมดูแล แล้วก็ความถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็สุดท้าย Custody Platform เนี่ยเป็นแบบ plug and play คือมีแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับบล็อกเชนต่างๆ แล้วก็แอปพลิเคชันของบล็อกเชนนั้นๆได้นะครับ และยังเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ กับกระดานอื่นๆ Marketplace อื่นๆ หรือว่า Custodian อื่นๆ ได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบริการของ Ripple Custody กับทางธนาคาร แล้วก็องค์กรทางการเงินต่างๆ จริงๆ แล้วในบริการนี้ก็สำคัญสำหรับ Ripple มากนะครับ ที่จะทำให้ธนาคารต่างๆเนี่ยเลิกใช้บริการของ Ripple รวมถึง XRPL ซึ่งเป็นหัวใจของ Custody นะครับ จะทำให้การเชื่อมโยงระหว่างธนาคาร และก็สถาบันทางการเงินต่างๆเนี่ยผ่านระบบของ Ripple นี่ยังมีการแซวกันเลยนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะเรื่องบริการ Ripple Custody เนี่ยสำหรับการเก็บ Bitcoin ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้ขำๆนะครับ สรุปคือถ้าเรามองถึงสิ่งที่ทำให้ราคาคริปโตโดยรวมเนี่ยรวมถึงตลาดหุ้นร่วงมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มองได้ว่าเกิดจากการที่ทรัมป์เนี่ยเขาออกนโยบายที่ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะแย่ลงนะครับ คือเอาอเมริกามาก่อน เอาอเมริกาแต่ตัวเองให้รอดก่อนนะครับ ก็คือ American First เนี่ยแหละที่จะต้องแลกมาด้วยการทำให้เศรษฐกิจโลกอ่ะโดยรวมมันแย่ลงนะครับ เนื่องจากว่าทางอเมริกาก็ขึ้นภาษีนำเข้านะครับ ยังมีสถานการณ์สงครามที่มีแนวโน้มที่จะแย่ลงครับ เศรษฐกิจภายในอเมริกาเองจริงๆก็แย่มากอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครตามข่าว YouTube เนี่ยก็จะเห็นว่าคนตกงานในอเมริกาเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะสาย tech เนี่ยคนว่างงานคนออพอตกงานเนี่ยคนติดหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตเนี่ยกันเยอะมากๆนะครับหนี้เสียบัตรเครดิตนี่เยอะมากๆมหาศาลนะครับ ตอนนี้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับ แต่ว่าเด็ก ในทางกลับกันเนี่ยทางเด็กยุคใหม่ของอเมริกา Gen Z หรือว่า Gen Z เนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องการเก็บออมเงินในอนาคตนะครับ เพราะว่าเงินเดือนที่ได้มันน้อยมากเทียบกับราคาบ้านนะครับ ไม่เหมือน Gen ก่อนหน้า Gen X Gen Y พวกนี้คือเวลาเงินเดือนมันเทียบกับราคาบ้านเนี่ยมันยังซื้อได้ แต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเงินเดือนมันน้อยนิดเทียบกับราคาบ้านนะครับ คนก็เลยไม่มีหวังที่จะซื้อบ้านต้องเช่าเอาใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ ไม่สนเรื่องการเก็บเงินนะครับ เด็กรุ่นใหม่ใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปวันๆนะครับ ที่แปลกคือไม่สนใจเรื่องหนี้ด้วยนะครับ เหมือนแบบสร้างหนี้โดยที่ไม่สนใจที่จะใช้คืน คือใน TikTok เนี่ยใครดูเนี่ยออกมาบ่นเรื่องค่านู่นค่านี่นะครับ แล้วก็กู้เงินมาแล้วก็เอาไปใช้จ่ายที่มันไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับ รวมถึงพวกค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับ ค่าไฟค่าน้ำค่าโน่นค่านี่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันเพิ่มเป็นเท่าตัวนะครับ อย่างครอบครัวธรรมดาเนี่ยค่าไฟจากหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นต้นๆเนี่ยกลายเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นหกพัน บาทประมาณนั้นนะครับ ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนนะคือค่าไฟมันขึ้นมาเท่าตัวปรับตัวกันไม่ทันนะครับ ค่าครองชีพก็สูงมาก บ้านที่เคยราคาแพงตอนนี้กลายเป็นเริ่มจะต้องลดราคาลงมาแล้วนะครับทำให้บ้านที่สร้างใหม่หรือว่าโครงการใหม่ๆเนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่มีงานก่อสร้างเศรษฐกิจมันก็ไม่หมุนเวียนนะครับ ธนาคารเองก็ปล่อยกู้ยากมากนะครับ เงินมันก็เลยไม่หมุน ไม่ไม่มีเงินใหม่ออกมาในระบบนะครับ พูดง่ายๆคือคนไม่มีเงินจะเอามาลงทุนโดยเฉพาะกับสินทรัพย์พวกสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเงี้ยคนก็เลยไม่ค่อยมาลงนะครับ ทั้งตลาดหุ้นตลาดคริปโตเนี่ยแหละ ตอนนี้ที่รอกันก็คือให้รัฐบาลเขาลดดอกเบี้ย รัฐบาลอเมริกานะครับลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดดอกเบี้ยคือลดต้นทุนในการทำธุรกิจในการที่จะกู้ยืมเงินนะครับ แต่ก็ย้อนแย้งกับเงินเฟ้อที่กำลังมันกำลังสูงขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากข้าวของที่มันแพงขึ้นเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเงินเฟ้อมันเพิ่มเนี่ยก็ต้องเพิ่มดอกเบี้ยเพื่อที่จะกดเงินเฟ้อลงนะครับ คงต้องมาดูกันว่าทรัมป์เนี่ยจะเอาจะมีนโยบายยังไงบ้างนะครับ คือว่าทรัมป์เขาบอกตั้งแต่ตอนนี้เขาหาเสียงแล้วว่าเขาจะแก้ไขเรื่องราคาของแพงนะครับ แกพูดเองเลยนะครับ แกพูดหาเสียงไว้เยอะนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะมีนโยบายช่วยเหลือพวกนี้ออกมาเร็วๆนี้นะครับ ไม่งั้นตลาดหุ้นก็แย่ ตลาดคริปโตก็แย่ คืออย่างนี้เสียชื่อทรัมป์หมดนะครับ เข้ามาแล้วทำให้ทั้งสองตลาดเนี่ยเละเทะเสียชื่อแบบนี้ทรัมป์คงยอมไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆก็เป็นจุดขายของทรัมป์เขาบอกมาตั้งแต่เขาหาเสียงไว้นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ ก็มาลุ้นราคากันต่อ วันไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า กดไลค์กดติดตามก็ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ